หากมองย้อนไปมีอะไรในชีวิตบ้างไหมคะที่รู้สึกว่าพลาดที่สุดเลย
ทุกครั้งพลาดมาตลอดแต่งงานชีวิตพลาดมากนะคะแต่งงานใหญ่โตมากครั้งแรกที่แต่งงานแต่งพระที่นั่งนงครานสโมสร
เช่น อืม
ชีวิตพังไม่เป็นท่า ไม่โทษใครตัวเองเพราะเราเป็นคนที่ ชั่วเชี่ยเกินไปถ้าเราไอ้นี้ทำไม่ได้ไอ้นี้ทำไม่ได้เราว่าเราคงอยู่เนาะแต่เราดันฮะ
ค่ะ อืม
ไปก็ไปวะ
อืม
ไม่ดี ผู้หญิงอ่อนแอไว้บ้างก็ดีลูก
ค่ะ
แต่เผอิญครอบครัวอีฉันฉันสอนกันอย่างนี้แต่ คิดว่าในโลกนี้บางครั้งทำอะไรไม่เป็นบ้าง ออดอ้อนบ้างมันน่าจะดีเนาะอย่ามาเอาอย่างดิฉันดิฉันแข็งเกินไปไม่ดี
นี่หนูฟังทุกอย่างเลยนะคะเดี๋ยวหนูเก็บไปใช้ทุกเม็ดเลยนะคะ หากไม่อยากพลาดบทสัมภาษณ์ของบุคคลต้นแบบอย่าลืมกด subscribe YouTube MONO ยี่สิบเก้า ค่ะ